ขอฝากพิธีกรรมดีๆอย่าง บวงสรวง สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะคะในวันพฤหัสบดีที่ 22 มิถุนายน 2566 ค่ะท่านใดสนใจที่จะร่วมบุญกับพวกเรานะคะมีการทอดพระป่าด้วยนะคะแล้วก็ทำเทียนเสริมดวงทำเทียนเสริมดวงเนี่ยท่านละ 999 บาทเหลือไม่กี่แท่งแล้วนะคะส่วนพระป่าสามัคคีก็แล้วแต่ท่านจะร่วมบุญเข้ามาค่ะ
ครับอันนี้จุดประสงค์พระป่าเนี่ยที่เราตั้งกันเนี่ยในวันครบรอบ 151 ปีของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีถวายที่วัดโล่เนี่ยนะครับเพื่ออะไรสร้างกุฏิสงฆ์ต่อนั่นเองนะครับ ใครท่านใดสนใจก็ทักมาหรือจะสแกนที่
ค่ะ
QR Code ที่ขึ้นอยู่ณตอนนี้ก็ได้นะครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะพบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับไหว้เทพอะไรแล้วปังค่ะงวดประจำวันที่1กรกฎาคม2566ค่ะ
ครับหรือดาวเทพเซียนนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับรอบนี้มีดาวอะไรมาฝากกันบ้างไปตามดูได้เลยครับ
ก่อนจะดูรอบนี้เราต้องไปดูรอบที่แล้วนะคะอาจารย์พงศกรให้ กลุ่มดาวเทพเซียนเอาไว้ทั้งหมด4ดวงดาวก็คือ5 3 7 4ค่ะ
ใน4ตัวนี้นะครับเป็นดาวที่เราคาดว่าจะมาทุกงวดแล้วมันก็มาทุกงวดตามนัดไม่เคยพลาดเลยนะครับสามารถมองไว้เป็นกลุ่มดาวเด่นได้นะครับ มันมาเลขอะไรกันบ้างนะครับ5347เนี่ยนะครับต้องมาดูว่า เซียนตรงไหนมาบ้างนะครับก็มาเลข3นะครับและกับเลข7นะครับเลข7ไปเข้าเลขบนหลัก10นะครับ72นั่นเองครับเลขล่างเข้าเลข3นั่นเองครับเห็นไหมไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยนะดาวเทพเซียนเนี่ยนะครับหรือไหว้เทพแล้วให้ปังเนี่ยคือได้ทั้งการไหว้แล้วปังนะครับได้ทั้งตีดาว
ค่ะ
ตีองค์เทพเซียนมาเป็นดวงดาวก็ปังอีกโอ้โหสุดยอดมีหนึ่งเดียวในประเทศไทยเนี่ยแหละครับสูตรที่อาจารย์คิดค้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในรอบนี้กันดีกว่านะงวดวันที่1กรกฎาคม2566นะครับจากการคำนวณดาวเทพเซียนแล้วนะครับ เราจะต้องไปไหว้ก่อนสิอาจารย์ก้อยใช่ไหมเราจะมีดาวอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวก่อนเอาอย่างนี้ต้องตีเทพเซียนเป็นดาวก่อนมันจะได้เข้าใจง่ายนะครับเพราะสายตัวเลขเนี่ยครับในกลุ่มเรานะครับ
ค่ะ
จากการคำนวณดาวเทพเซียนแล้วนะครับคำนวณออกมาแล้วจึงมีกลุ่มดาวทั้งหมด4ดวงดังต่อไปนี้ครับอาจารย์ก้อยดวงที่1คือดาวศุกร์ครับ
เลข6ค่ะ
แล้วดาวพุธครับ
เลข4ค่ะ
ดาวอังคารครับ
เลข3ค่ะ
ดาวพฤหัสบดี
เลข5ค่ะ
6 4 3 5 เป็นดาวเทพเซียนตีมาแล้วนะวิเคราะห์ออกมาแล้วทีนี้เราต้องมาไหว้เทพเซียนก่อนนะอาจารย์ก้อยแล้ววิธีการไหว้ดาวเทพเซียนนะครับคืออยู่ในช่วงระหว่างวันที่17มิถุนายนถึงวันที่1กรกฎาคมนี้ดาวกลุ่มนี้ทำงานนะครับก็องค์เทพเซียนกลุ่มนี้แหละทำงานนะครับเมื่อเราไหว้แล้วก็จะได้ปัง
ค่ะ ค่ะ
บางคนในปังค้าขายบางคนปังเรื่องนั้นเรื่องนี้มันไม่ชัวร์แต่ละคนแล้วแต่โอกาสของดวงว่าจะไปปังในเรื่องใดนะครับ
ค่ะ
บางคนค้าขายบางคนหยิบยืมบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่นะครับเรามาวิเคราะห์กันครับในกลุ่มดาว4ดวงนี้ถ้าตีเป็นเทพเซียนตีกลับนะครับจะมีดาวอะไรบ้างหรือเซียนอะไรกันบ้างนะครับดวงที่1คือดาวศุกร์
เลข6ค่ะ
ไหว้อะไรครับจันก่อย
ไหว้รัชกาลที่6ค่ะ
ถูกต้องครับพระมงกุฎ
ค่ะ
นะครับมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับก็ชื่อตามโรงพยาบาลเลยนะครับเพราะนั่นเป็นพระราชวังของท่านนะครับ นอกจากเลข6เนี่ยนอกจากรัชกาลที่6เราไหว้อะไรได้อีก
ก็ไหว้เทพที่เป็นปางประธานเงิน
ประธานเงินก็มีเยอะแยะเลยต้องมีประธานเงินนะอาจจะเป็นแม่รัศมีประธานเงินมีนะ
จ้ะ ค่ะ ปางประธานเงินพระพิฆเนศ
ที่พิฆเนศประธานเงินหรือถ้าตรงตัวเลยเอาง่ายๆ
ปางประธานเงิน
ไฉสิงเอียะ
จ้ะ
หรือพระคลังมหาสมบัติ
พระสังกัจจายนะ
พระสังฆจายนะก็ได้ด้วยนะครับก็อยู่ในกลุ่มนี้นะครับทีนี้ดาวดวงที่2ได้แก่ดาวพุธครับ
เลข4ค่ะ
เลข4นี้ไหว้อะไรก่อนครับ
ไหว้รัชกาลที่4ก่อน
พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่4เลข4ตรงตัวนะครับนอกจากรัชกาลที่4แล้วไหว้ใครได้อีก
ค่ะ พระปางอุ้มบาท
ปางอุบาท
หลวงพ่อบ้านแหลม
หลวงพ่อบ้านแหลมหลวงพ่อโตวัดอินอย่างนี้นะครับ
ค่ะที่มีบาทอ่ะ
ที่มีบาท ยังมีสมเด็จโตมีบาทนะครับบางปางนะครับแล้วก็หลวงปู่ทวดก็มีแล้วแต่เขาจะนิยมสร้างกันนะครับปางอุ้มบาททั้งหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดวงที่3คือดาวอังคารเลข3ครับ
เลข3ก็รัชกาลที่3ค่ะ
ไหว้รัชกาลที่3แล้วไหว้อะไรได้อีกครับ
ค่ะไหว้ พระมหากษัตริย์หรือเทพที่เป็นนักรบทั้งหมดได้หมดเลย
มหากษัตริย์ไทยก็เป็นนักรบหมดอยู่แล้วนะครับตั้งแต่
ใช่พระเจ้าตากพระนเรศวร
พ่อขุนรามคำแหงพ่อขุนศรีอินทราทิตนี่ไล่ลงมาหมดเลยถ้าภูเก็ตก็ แม่ย่ามุกอะไรเงี้ยแล้วโคราชก็แม่ยาโมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ประมาณอย่างนี้นะครับท่านก็เลือกเอานะครับลำดับที่4ลำดับสุดท้ายนั่นคือดาวพฤหัสบดีเลข5ครับ
ค่ะรัชกาลที่5ค่ะ
ไหว้รัชกาลที่5แล้วอะไรได้อีก
ค่ะ เนี่ยเลยกำลังเข้าเรื่องเลยสมเด็จโตก็ไหว้ได้
สมเด็จโตพระทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่กำหนดปางนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นพุทธรูปก็วัดชินราช
ใช่แล้ว
วัดชโยก็หลวงพ่อวัดเกศชโยนั่นนะครับมหาพุทธพิมพ์นะครับ ถ้าเป็นวัดโร่ อ่างทองนี่อะไรนะพระอนันตชินอย่างนี้เป็นต้นนะครับคือได้หมดเลยหรือฤาษี
อ่า
นะฮะผู้ให้ความรู้นะครูบาอาจารย์นั่นเองนะครับสรุปครบดาว4ดวงแล้วแล้วก็จำแนกออกมาแล้วว่าคืออะไรกันบ้างนะครับวิธีการเตรียมของไหว้ท่านก็เอาส้มหรือเอากล้วยก็ได้นะครับสักจานหนึ่งนะครับที่สำคัญกว่านั้นก็คือต้องมีจดชื่อไว้ก่อนว่าท่านจะเชิญทั้งหมดกี่ชื่อชื่อน้ำละ1แก้วท่านอย่าลืมนะอันนี้สำคัญมาก
ค่ะ ค่ะ อืม
เรียกมาสักครอบจักรวาล100 องค์น้ำอยู่แค่แก้วเดียว คนละจิบมันไม่ใช่นะไม่เหมาะสมอันนี้ต้องคัดมาก่อนไม่ต้องเยอะชื่อหนึ่งก็ได้ หรือ4ชื่อในกลุ่ม4กลุ่มก็ได้กลุ่มละชื่อก็ได้หมดนะครับเอาไว้เป็นแนวทางครับ นะเมื่อไหว้เสร็จแล้วจุดธูปกลางแจ้งนะครับ ตั้งของกลางแจ้งจุดธูป16ดอกแล้วตั้งนะโม3จบกล่าวว่าข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้จะขออัญเชิญ ติดๆบอกชื่อไปนะแล้วท่านโปรดเมตตามารับเครื่องสักการะบูชาของข้าพเจ้าในวันนี้ข้าพเจ้าปรารถนา อยากขอบันดาลโชคลาภ ถูกหวยรวยเบอร์ค้าขายดีเอาว่าไป นะครับแต่อย่ายาวนะครับนะ เมื่อยาวมากเทวดาเขาไม่สนใจเรื่องความโลภของมนุษย์นะครับควรถ้าเป็นไม่ได้ควรข้อ2ข้อพอนะครับ เสร็จแล้วก็รอจนธูปหมดแล้วก็ลาของด้วยเสสังมังคลายาจามินะทีนี้เอาน้ำกรวดอย่างนี้นะครับจบพิธีส้มแล้วก็อธิษฐานว่าผลไม้ส้มหรือกล้วยที่ท่านมาไหว้หรือจะเป็นอื่นก็ได้นะครับที่เป็นของมงคลท่านก็บอกว่าขอลาสิ่ง ผลไม้นี้ไปทานเป็นยา เป็นโชคเป็นลาภ เท่านี้จบ ก็ขอให้ท่านเฮงปังดังปุริเย่ครับ
ท้ายนี้ก็ขอฝากงานพิธีกรรมดีๆนะคะอย่าง บวงสรวงสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีครบรอบวาระ151ปี
ในวันที่
22 มิถุนายน 2566 ค่ะ
ครับจะถึงแล้วนะครับเราทำกันที่วัดโลสุทาวาสอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับเชิญชวนทุกท่านนะครับเป็นวันพฤหัสบดีนะครับเชิญชวนทุกท่านไปร่วมพิธีกันได้นะครับเอาตามสะดวกเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ง่ายๆอาจารย์พงศกรบวงสรวงตอน 7:20 น.ไปทันก็เชิญค่ะ
ห่างจากกรุงเทพ120 กิโลนะถ้าใครอยู่แถวบางใหญ่ไปแค่100
ค่ะ
โล9 โล90 โล
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไกลนะครับไปสะดวกสบาย
นอกจากนั้นเรายังมีพิธี ถวายพระไตรจีวรนะคะสังฆทานปัจจัยธรรมแล้วก็ยังถวายผ้าป่าด้วยนะคะ
พระป่านะครับพระป่านี่จุดประสงค์เพื่อ
สร้างกุฏิสงฆ์ค่ะ
สร้างกุฏิสงฆ์ให้ ช่วยวัดให้เสร็จเร็วขึ้น
ค่ะ
นะและสามเทียนเสริมดวงโชคลาภในเทียนเล่มหนึ่งเนี่ยเราจะบรรจุชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดของท่านและคำขอพรของท่านอย่างน้อยหนึ่งข้อนะครับอย่าเยอะพื้นที่มันน้อยลงในแผ่นยันแล้วก็ไปบรรจุที่เทียนแล้วก็ทำการจุดหน้าประรำพิธีด้วยนี่คือสำคัญมากเล่มละ
ค่ะ 999 บาท
หนึ่งเล่มใส่ได้หนึ่งชื่อเท่านั้นนะครับเหลือเพียงอีกนิดหน่อยเท่านั้นนะครับไม่เยอะแล้วนะครับสนใจก็ทักเข้ามานะครับหรือสแกนที่
ค่ะ ไม่เยอะค่ะ ค่ะ
QR code ข้างล่างนี้นะครับหรือเบอร์โทรนี้นะครับ
เสร็จจากนั้นก็จะมีพิธีทางสงฆ์ค่ะก็คือจะเลี้ยงพระเพลถวายพระสงฆ์พระสงฆ์ก็จะมีการสวด เขาเรียกอะไรนะอาจารย์สวด
พระพุทธมนต์
พุทธมนต์นะคะ
นั่นแหละก็คือมีกิจกรรมอีกส่วนหนึ่งในช่วงสายๆลงไปอีกนะครับ
ค่ะ ค่ะประมาณเที่ยงก็เสร็จแล้วค่ะก็คือถวายเป็น กุศลให้แก่องค์สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะคะ
ครับพอสมเด็จโตท่านเป็นผู้มีคุณอนันต์และสำหรับวัดโลสุทาวาสนี่ต้องบอกว่าท่าน ตั้งแต่เริ่มสร้างวัดกันเลยนะที่นี่คือของดีเลยนะครับ
จ้ะ
สมเด็จโตนี่ทั่วฟ้าเมืองไทยประเทศไทย ทั้งประเทศเอาสมมตินะครับท่านไปไหนมาไหนก็เป็นที่ยอมรับนับถือ อาจารย์ก็ยังเชื่อว่าพระกุ ที่ท่านไปบรรจุในที่ต่างๆยังมีที่เรายังไม่ทราบกันอาจารย์เชื่อว่าเยอะเพราะว่าท่านก็ดังเหมือนพระเกจิปัจจุบันนี่แหละนะท่านก็ช่วยไปเป็นร้อยวัดเหมือนกันนั่นแหละเอาไว้เยอะนะครับมันก็ไม่แปลกอะไรนะครับที่ทุกคนก็ทุกสายต่างมามุ่งมาจุดเดียวกันมาหาท่านในยุคนั้นนะครับเพื่อขอพระผงเอาไปทำเอาผงไปทำไปเป็นจุบ้างอะไรบ้าง นะแล้วแต่เลยนะครับ
จะบอกของดีกับทุกท่านไว้อย่างหนึ่งเราทำพิธีกรรมมามากหลาย จะเหนือจะใต้ออกอีสาน ไม่มีที่ไหนเหมือนที่นี่มาก่อนเมื่อปีที่แล้วที่เราบวงสรวงกันเนี่ยคือความรู้สึกร่มเย็นสงบสุข เรียกว่าความรู้สึกแบบนี้มันไม่เจอที่ไหน
เขาเรียกว่าบารมีของสมเด็จโตและที่วัดนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะนะครับ
มาก
มากมีทั้งหลวงปู่ทิมวัดพระขาวท่านก็มาด้วยนะโอ้โหสุดยอด
ค่ะ ก็ต้องบอกก่อนของดีทุกอย่างรวมอยู่ในนี้ที่เราพูดเนี่ยมันยังไม่ได้เสี้ยวเลยนะคะ
ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้ชัดเจนเอาอย่างนี้นะฮะ
<laughs> ต้องไปได้สัมผัสกันเองนะคะ
ครับ เข้าไม่ยากครับท่านเดินทางจากภาคกรุงเทพออกขึ้นเหนือเนี่ยขึ้นตรงๆนะครับ มันก็อยู่ห่างถนนเส้นนี้แค่4 กิโลเข้ามาตรงๆเองนะครับอ่างทองวัดนี้หาไม่ยากอยู่ในอำเภอเมืองท่านหลงอยู่ในอำเภอเมืองตลาดอ่างทองถามเลยครับรับรองไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ
ค่ะท้ายนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ